สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเช่นเคยครับเวลาดีเวลาเด็ดนะครับเวลาประมาณนี้ครับก็วันเนี้ย นอกจากมีล้อนะฮะรถเก๋งแล้วนะครับรถเก๋ง1 2 3 4 5 6 7 ชุดนะครับ7ชุดก็ราคาพิเศษเลยเป็นล้องาน TRM นะฮะล้อราคาชุดละ 1,500 บาทนะครับถ้าเกิดซื้อคู่ยางลด 2,000 นะฮะก็โปรโมชั่นเด็ดๆต้อนรับสงกรานต์นะครับก็ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับขออนุญาตเปิดต้นคลิปด้วยโปรโมชั่นนะครับล้อแม็กคู่ยางนะฮะลด 5,000 บาท หรือไม่เอาส่วนลด อยากจะเลือก เป็นจัดทรงฟรีนะฮะตัวเตี้ยตัวสูงจัดทรงให้ฟรีเลยจ้ะนะก็ฝากไว้ด้วยครับล้อใหม่ยางใหม่ ลด 5,000 บาทนะครับโอเคทุกคนฝากไว้ด้วยครับวันเนี้ย ก้องล้อซิ่งชลบุรีมีทีเด็ดนะครับมีล้อใหม่ ทั้ง4ล้อเลยนะฮะแล้วก็ ทั้งชุดนี้แล้วก็ชุดด้านในนะฮะ เป็นล้อฟาสนะฮะ 6N1 นะครับทั้งสีดำแล้วก็สีดำเงานะฮะวันนี้เรามาดูเลยนะฮะเป็นล้อใหม่แกะกล่องไม่มีตำหนินะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆหน่อยครับตากล้อง ด้านหน้านี่คือ 9.5 นะครับด้านหน้านะ ล้อใหม่แกะกล่องไร้ตำหนิเลยครับ6รู 139.7 ด้านหลัง 10.5 อันนี้คือด้านหลังนะ 10.5 ลึกๆเลยนะครับโอ้โห ออฟลึกๆเลยเป็นล้อใหม่ไร้ตำหนิครับทุกคนนะวันเนี้ย เฉพาะล้ออย่างเดียวต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าล้ออย่างเดียวถ้าไม่จัดโปรเนี่ย ก็อยู่ที่ 17,000 นะสำหรับล้อชุดเนี้ยเนี่ยเฉพาะล้ออย่างเดียว 17,000 มียางให้ด้วยครับนะยางเป็น Nitto 420S นะครับ Nitto 420S ตัวเนี้ยยางเป็นยางเปอร์เซ็นต์ครับล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ครับ ล้ออย่างเดียว 17,000 ยางเปอร์เซ็นต์อีกมันไม่ตก 20,000 กว่านั่นเหรอมันไม่ตก 20,000 แล้วแต่วันเนี้ยผมราคาพิเศษให้นะฮะล้อ 17,000 ลดเหลือ 16,000 นะแล้วก็ข่าวดีด้วยนะครับข่าวดี ยางแถมฟรีครับโอ้โหว้าวว้าวว้าวยางแถมให้ครับล้อชุดละ 16,000 บาทยางแถมฟรีดีไหมครับ โอ้โหว้าวว้าวโคตรคุ้มเลยบอกเลยครับชุดนี้นะ Nitto 420 265 60 R18 ยางปี 19 นะ นี่ยางปี 19 สภาพดอกเป็นไงเอ่ยพาดูหน่อยดอกพอใช้งานนะครับเส้นที่ 2 เป็นไงครับ ได้อยู่ได้อยู่นะ เส้นที่ 3 ครับ สวยครับได้อยู่นะเส้นที่ 4 เป็นไงครับเส้นที่ 4 ดูเส้นที่ 4 หน่อย อ้าวได้อยู่นะครับ4,000นะครับก็พอใช้งานครับแต่ยางเป็น Nitto นะยางเปอร์เซ็นต์ ยางไม่มีตำหนิครับแก้มสวยครับไม่มีบาดไม่มีเบียดนะครับก็ล้อคู่ยางล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ เอาไปสวยๆเลยครับ 16,000 บาทโอ้โหว้าวว้าว 16,000 บาทเดี๋ยวตามต่อ อีกหนึ่งชุดไม่ชอบดำใช่ไหมมาชอบเงาเงาวิบวับวิบวับชุดนี้เลย Fast 6 N1 ครับด้านหน้านี่ 9.5 ครับด้านหน้า 9.5 ด้านหลัง 10.5 10.5 ด้านหลังนะครับอันนี้ก็ล้อใหม่ไร้ตำหนิครับโอ้โหแบบเงาแสบตาเลยนะแล้วก็เป็นยางเปอร์เซ็นต์ครับขนาดยาง265 60 R18 นะฮะยางปีอะไรเอ่ย ปี 17คุณลูกค้าดูตรงนี้ยางปี 17เฮ้ยยางปี 17ทำไมดอกสวยกว่าปี 19วะจริงปะเนี่ย เดี๋ยวดูดอกยางหน่อยสิ อ้าวดอกยางโคตรสวยนะคุณลูกค้านะอ้าวสวยเส้นที่1สวยเส้นที่2ไม่แค่พอใช้งานนะครับชุดนี้สวยสวยครับเส้นที่3เป็นไง สวยครับโอ้โห เส้นที่4ครับเป็นไง เส้นที่4สวยนะครับโอ้โหชุดนี้4ผ่านเลยแก้มไม่มีตำหนิเลยครับแก้มไม่มีตำหนิล้อไม่มีตำหนินะฮะโอ้โหปกติล้อ 17,000 ยางเปอร์เซ็นต์ไม่คิดก็เอาไปเท่ากันแล้วกันเนาะเพราะว่าอันนั้นได้นิโตะได้ยางเทพแต่ชุดเนี้ยเอาไปเพียง 16,000 บาทนะครับยางแถมนะครับโอ้โหฝากไว้ด้วยนะร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับจัดให้ถูกๆเลยวันนี้ 16,000 บาทตจวจัดส่งให้ฟรีลืมนะเมื่อกี้ลืมชุดแรกครอบดุมครอบเบรกน็อตล้อปลอกกันสั่นผมแถมไม่ครบเลยโอ้โหดีปะดีปะดีปะมีแถมให้ด้วยแล้วก็ถ้ามี turn ราคาลงอีก 16,000 แถมครบทุกอย่างครับมาได้เลยครับ2ชุดนี้เท่านั้นนะครับนะก็อื่นๆนะครับถ้าลูกค้าคนใดที่สนใจเฉพาะยางอย่างเดียวก็ได้ครับนะก็อย่างเช่นชุดนี้ลูกค้า ไม่สะดวกมาวันนี้ก็มาซ่อมล้อด้วยนะฮะล้อเดิมมันเป็นขี้กากเป็นรอยเป็นเกลือนะเอามาซ่อมแล้วก็รัดยางใหม่นะพรุ่งนี้จะมาติดตั้งครับก็ยางก็หมื่นต้นๆนะ turn ยางเก่าราคาลงอีกก็ฝากไว้ด้วยนะถ้าชอบยางตัวนี้บอกเลยดีแน่นอนครับดีสโตนหนึบนุ่มเงียบครับแล้วก็ที่สำคัญราคาถูกยางไทยประกัน4 เดือนครับนะก็ล้ออื่นๆนะครับมาดูที่ร้านได้เลยนะ แล้วกล้องมาดูหน่อยตามหน่อย ถ้าเกิดสนใจก็มาดูที่ร้านเลยมือ2เพียบแน่นอนนะฮะก็เนี่ยด้านในก็มือ2ทั้งนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะด้านในเนี่ยมือ2ทั้งนั้นเลยนะฮะ โอ้โหเพียบเลยนะครับหมื่นต้นๆนะจนถึงหมื่นปลายๆครับสองฝั่งนี้ตรงนี้นะฮะอันนี้ก็หมื่นขอบ20 14,000 16,000 10,000 10,000แบบราคาถูกมากทุกคนนะ ดูสองฝั่งเลยนะฮะ กล้องตามมาเรื่อยๆเลยสองฝั่งโอ้โหราคามันกระแทก โดนใจมากๆนะ16,000นะเนี่ยล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ส่วนตัวเนี้ยเป็นล้อแท้ RTG Lenso นะครับใบพัดดำนะแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นล้อล็อกโคครับอันนี้มาลงแป๊บเดียวนะครับติดจองมาแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตั้งนะพรุ่งนี้มาติดตั้ง แล้วก็ตัวนี้ ล้อพร้อมยาง e-band นะครับแล้วก็ e-band ก็ยกนิดนึงนะฮะก็ถือว่าเป็น 8.5 นะครับแล้วก็ยาง 50 นะฮะ 14,000 เองนะฮะยางโคตรใหม่เลยปี 22 แล้วก็ชุดนี้โคตรถูกอีก1ชุดนะฮะ 10,000 บาทโอ้ขายได้ไงวะเนี่ย 10,000 บาทล้อพร้อมยางนะฮะ อันนี้ 8,000 นะฮะโอ้โหฝากไว้ด้วยนะครับก็พิกัดร้านก้องล้อซิ่งนะฮะ Google Map มาได้เลยครับก้องล้อซิ่งชลบุรีครับเปิดทุกวันครับ8โมงเช้าจนถึง2ทุ่มทุกวันนะฮะสงกรานต์หยุดวันที่12ครับนะเปิดอีกทีวันที่19นะครับจุดหยุด12ถึง18นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตคุณผู้ชมรีวิวเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ